เออ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปไปง้อเขาเนาะไปไปไป
แม่ไม่ต้องไปนะ
อ้าวแล้วหลินจะนั่งรถไปคนเดียวได้เหรอไม่ได้
ไม่อีปอม
ปอมปอมไปอาบน้ำปอมไม่ได้รอแล้ว
จะไปอยู่แม่
อ่ะ กินไอ้นี่หน่อยจะได้อารมณ์ดี อ่ะ เดี๋ยวแม่นั่งไปกับหลินนั่นแหละโอเคไหม
ก็ได้
อืม ปิดปากไว้ปิดปากไว้อย่าให้เห็นอย่าให้เขาเห็นเคี้ยวอย่าให้เขาเห็นเคี้ยวเออเออปิดไว้ปิดไว้ อืมอ่ะอ่ะอันนี้อีกอันสุดท้ายละอันสุดท้ายละอ่ะเร็วอย่ารับหน่อยรับหน่อย อย่าให้เขาเห็นสิเอามันมือมาเอามือมาล่างๆอย่าให้เขาเห็นเออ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 อ่ะอันนี้ไม่รับตอนนี้รับ
นี่
อ่ะโอเคใต้โต๊ะอ่ะแล้วมือบังปากไว้นะ บังปากไว้บังเออ เครียดแล้วดาราสาว เครียดแล้วดาราสาวกูเครียดแล้ว อืม อ่ะเดี๋ยวแม่ไปจัดกระเป๋าดีกว่าเดี๋ยวแม่กระเป๋าที่เราจะแพ็คค่ะ
ไปไหน
อ่ะก็ไปง้อพี่แอลไงเอาอะไรไปบ้างอ่ะ
มีแค่นี้พอ
สบู่นี่เหรอ
แล้วก็มาเออแล้วก็ครีมไปย้อ
แต่ว่าแต่สรุปว่าหลินผิดจริงใช่ไหม
อ่า
ยอมรับใช่ไหม
อืม
ยอมรับว่าตัวเองผิดจริงใช่ไหม
อืม
อื
นี่ไปเหาะเหาะเหาะนี่แม่นี่เตรียม
ม เอาไปง้อเขาอีกเหรอ
อืม
อ่ะโอเค
เอา
อืมเดี๋ยวจะไปง้อเขาเนาะ
จบ
เออเอาครีมซองไปง้อเขากับสบู่ก้อนอ่ะ
แค่นั้นจบเลย
เออระบายล้อให้เสร็จก่อน
แม่หนูก็คงผิดอยู่หนูไม่หนูก็จะมากับพี่ปอมหนูบอกว่า
เออ
พี่เอลหนูขอไปเล่นน้ำนะ
แล้วพูดจริงหรือเปล่าพูดแบบนี้จริงเหรอ
ก็ไม่พูด
แล้วพูดหรือยัง
ไม่ แม่ขาขากลับมานะ
ฮะ
ขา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 กลับมานะ
อืมไปง้อเสร็จไปง้อเสร็จแล้วหลุนลินจะกลับมากับแม่หรือว่าอยู่กับพี่แอล
หนูขอร้อง กลับมาเลย
อ๋อไปง้อก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาพร้อมกันนะโอเคจบ
เออ จบ แค่นั้น
อืมอ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพอไปถึงอ้าวมาแล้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 วเดี๋ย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 วรับก่อน
เอามา
ฮัลโหล โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไป
ไหนไหนถือยังกระบุก้อนอยู่ไหน
อยู่นู่น
ไหนอะนี่ไงแม่ใส่กระเป๋าไปแล้ว แม่ใส่กระเป๋าไปแล้วอ่ะใส่กระเป๋าแม่มา
เอานี้ไปด้วย
อืม
เกือบซอน
เกือบอยู่ไหนล่ะ
นี่
อ่ะไป
แม่กลับไปด้วย
แม่ไปแล้ว เดี๋ยวนะไปแต่แล้ว แป๊บหนึ่งทุกคนกล้องอาจจะแบบ
แม่มาแล้ว
อ่ะไปไปไป
ไป ออกมา
เดี๋ยวแม่ดูคีย์การ์ดก่อน แป๊บหนึ่งหลิน
แม่เร็ว
งงใจ ไป ไป เออ
ใช่
น้องน้องหลินทาน
ทำอะไรให้พี่แอลโกรธอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ พี่พี่เอามากดหนูมั่ง
ถามสิเรื่องอะไร เรื่องอะไรคะพี่เขาถาม
เรื่องที่เมื่อกี้หนูอะหนูมามาคนเดียวใช่ไหม มากับปอมใช่ไหม
เออ
แล้วหนูก็พูดว่าก็ผิด
คอนเทนต์วิ่งเข้าหากูมาก
จบ
คอนเทนต์วิ่ง
เดี๋ยวพี่ส่งหนูที่ เสร็จแล้วแล้วก็มาพร้อมกันนะ
เออพี่รอหนูเลยนะเดี๋ยวหนูไปง้อเขา
รอหนูก่อนแป๊บเดียว
โอเค
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่
เออนี่ก็ไม่โดนคือไม่นานอยู่แป๊บเดียวเออ เป็นภาษาอีสาน
นี่เลยค่ะ
ยังยังไม่ถึงโบลิ่งยังอันนี้สระว่ายน้ำ อ่าอ่ะล่ะซ้อมบทพูดเดี๋ยวไปเจอพี่แอลจะพูดว่าไงเอาเลย
รอแป๊บนึงไหมอ่ะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวรอคุยเอง
เออ
เขียนได้ไหมถ้าไม่พอไม่ไม่พอใจ
ฮะ จะเคลียร์ได้ไหมเนี่ยเรื่องนี้เราจะเคลียร์กันได้ไหมเนี่ย
ได้
พี่แอลเขาจะหายโกรธไหมเนี่ย
กด
ฮะ
กดแน่นอน
หายไหม
หาย
หรือหายหรือจะโกรธเนี่ยจะหายหรือจะโกรธนี่งงมาก
ไม่โกรธแล้วไปก่อน
จริง เออจริงปะเนี่ย
ไม่จริง
เดี๋ยวไปดูนะไปดูนะ
ตรงไหนคะ
ตรงไหนนะโบลิ่งที่เมื่อวานเรามาเล่นดูแม่ อยู่ ป้าไปดูซิ
ไม่เห็น
นี่ไงนี่ไงแม่แอลอ่ะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวพูดเพราะๆนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่รอก่อนนะคะ
รอก่อน
แล้วบอกเดี๋ยวบอกพี่แอลว่าพอมาง้อเสร็จแล้วก็อ่ะสบู่รีบรีบถือสบู่เข้าไปก่อน อ่ะเปิดเปิดซิปแม่เปิดซิปแม่ก่อนเปิดซิปแม่
ไม่เปิด
เปิดซิปแม่อ่ะ อ่ะไปนี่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 
เราชิมมาด้วย
เออดีการแม่
ชิม
อ่ะเอ้ย
ดูดู
เดี๋ยวดีครีมอยู่ไหนอ่ะ เอาเอาสบู่ไปก่อนไม่เป็นไรครีมช่างมัน
รอก่อนรอ ไม่เอามา
ครีมช่างมันมาอยู่ไหนไม่รู้แล้ว
ไม่เอามาก่อน
ไม่เห็นนะครีมไม่มีอ่ะ ไม่มีแล้วครีมเอาสบู่นั่นแหละไปก่อนไปไปไปเดี๋ยวแม่หาให้เอาสบู่ไปก่อน
ไม่ได้
ครีมไม่มีแล้วเมื่อกี้มันอยู่ไหนไม่รู้แม่ไม่ได้หยิบหรือเปล่า
เหยียบ
เอายาดมไปง้อก่อน
โอ้แม่
อันนี้ไงนี่ครีม อ่ะไหนไหนขอดูของง้อหน่อยของง้อมีอะไรบ้าง อ่ะไปง้อไปง้ออ๋อ อ่ะอ่ะง้อง้อ ง้อง้อ โอ้ยร้องไห้ใหญ่เลยเหรอ ร้องไห้ใหญ่เลยเหรอ
เป็นอะไร เป็นอะไร รอ พี่ค่ะ L L
อ่ะบอกพี่แอลนั่งดีๆบอกพี่แอลนั่งก่อนพูดเพราะพูดเพราะ พี่แอลนั่งก่อนค่ะดีๆเออหนูมีของมาง้อนะโชว์ของเลยโชว์ของเลย อ่าพี่ โชว์ของโชว์ของเออ
ลูกของเราได้ไหม แม่มาย้อนให้หน่อย
อะ
แม่มาย้อนหน่อย
มาง้อเอาใครทำผิดแล้วแม่ไม่ได้ทำผิดเออแล้วให้แม่ง้อยังไงแม่ไม่ได้ทำผิด
แอลขอโทษ
แม่ไม่ได้ทำผิดแล้วให้แม่ง้อ
หยุดตรงนี้
แขนหักแล้วมั้งนะ
คำพูดใช่ไหม พี่แอล ฮะ
เออเออเออ ทำแบบเสียใจเนาะเออ
เป็นอะไรอีก พูดดีๆพูดมาดีๆกินกินตรง
เอาน้องกลับไปก่อนพี่
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ่ะให้แม่แอลนั่งแล้วหนูจะง้อแม่แอลก็ไปนั่งแม่แอลนั่งตรงนู้นดีๆให้แม่แอลนั่งดีๆไปแม่แอลนั่งก่อนนะดูดูเขาเออเออแม่แอลนั่งก่อน
แอม
อ่ะหนูนั่งนี่สิหนูนั่งตรงนี้เออ
พี่แอม ถ้าพี่แอมไม่เข้าใจหนู หนูขอโทษ ที่หนูกินข้าวมาแล้วหนูก็มาหาพี่แอมตอนเนี้ย
เออ
ที่สิ่งที่ทำอ่ะเป็นอะไร ฮะ
หนูว่าเป็นอะไร
เออ
ดูกินข้าวดีๆอ่ะ
หนูกินข้าวอยู่ดีๆแล้วหนูไปไหน
ทำไม ฮะ
แล้วหนูไปไหน
หนูไปกับปอม
ไปหาใครไปกับใครไปตอนไหนแล้วแพทริกไม่อยู่ทำไมหนูไม่บอก
ไปหาไอ้ปอม พาไปหาไอ้ปอมแม่จบ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เอาไม่เอาวันนี้ก่อน สบู่มาแล้วสบู่ให้
ไม่สน
เขาพูดว่าไงเขายังไงบ้าง ไปแล้วดาราสาวเครียดแล้วอ่ะ กูศูนย์เหรอ กูศูนย์เหรอ ตายแล้วเส้นเลือดแตกไหมเนาะโอ้ย ทนายไหนร้องไห้แล้ว เสียใจเหรอ โอ้ยตายแล้วเสียใจ โอ้ย อ่าเดี๋ยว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 ค่อยไปคิดกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาวิธีนะเดี๋ยวเราหาวิธีใหม่ เดี๋ยวเราหาวิธีใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาวิธีใหม่เออไม่เป็นไร โอ้โอ้อย่าเสียใจอย่าเสียใจโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าเสียใจอย่าเสียใจเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว เราก็อุตส่าห์ถือสบู่มาให้เนาะใช่ไหมเรายังไม่ได้ใช้เลยเนาะสบู่นั้นนะใช่ไหมคะ อืมอุตส่าห์
พี่คะกลับไปเอาสบู่ก่อน
อุ้ยเจ้าสบู่อีกไม่เอาแล้ว
ไม่เอาหนู
เดี๋ยวเราได้เราเรามีอันใหม่แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะต้องไปรับแขกก่อนให้เขาไปรับคนก่อนนะอืมอืม
ได้
อืมอยากได้สบู่กลับมาอีกอืม อยากได้สบู่อีกเออเอาสบู่ไปง้อเขาตอนนี้เจ้าสบู่กลับมาแล้วค่ะ แล้วเขาหายโกรธหรือยังไม่รู้ อืม โอ้ร้องไห้ด้วยทุกคนร้องไห้แล้วค่ะเสียใจเหรอแม่แอลพูดว่าไงเมื่อกี้แม่แอลบอกว่าไง
ไม่รู้ ไม่เขาเป็นถ้าไม่ไม่จริงหนูตบเลย
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ห้องก่อนเนาะเดี๋ยวให้พี่เขาไปรับแขกก่อนนะเดี๋ยวพี่โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่า
กินเชียร์เอง
เออเดี๋ยวหนูไปเคลียร์เองนะ อ่ะ ทำเป็นหมดทุกคนเข้าห้องยังไงทำเป็นหมด อ่ะเสียบเสียบเป็น เออเสียบเป็นด้วย
เข้ามา
อ่าไปนั่งระบายสีให้ใจเย็นๆใจเย็น ให้ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวนะ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าอารมณ์เสียอย่าอารมณ์เสียไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราเราเป็นเด็กกว่าเราผิดเดี๋ยวเราก็เราง้อแล้วไงเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวเราง้อแล้วไม่เป็นไรเราเราง้อแล้วเราล้อแม่เราเราง้อแม่แล้วไม่เป็นไรเราง้อแม่แล้วเนาะ เราง้อแม่แล้วไม่เป็นไรเราทำถูกแล้ว เออเราเราง้อแม่แล้วไม่เป็นไรแล้ว เออนางมีมารยาทดีค่ะขอบคุณทุกคนเลยอ่ะ เออไม่เป็นไรเราง้อแล้วเราง้อแล้วเนาะเออใจเย็นๆอะระบายสีไปใจเย็นๆไม่เป็นไรค่ะ
แม่เอาอีแพดมา
เอา อีแพด เอา อีแพด อยู่ห้องเขาอีก
เออเอามา
เอาไม่เขาไปเล่นอันนั้นอยู่ยังไม่ได้เอาตอนนี้ไม่ได้
ไม่ได้แม่
ไม่ได้
มันเกินไปแล้ว
มันเกินไปเรื่องอะไร
มันเรื่องที่หนูว่าผิดอะไร มันว่าพี่พี่จิกแน่นอน
อ้าวไม่ใช่เขาแม่เขาตามหาหลินไงในที่อื่นแม่เขาก็ยืนรอกินไงว่าอ้าวนึกว่าหลินกลับมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆเออ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆอ่ะแม่เติมอันนี้ให้อ่ะเอามือมาเอามือมาเร็วเอามือมาเร็วเอามือมา
ไม่โทรบอกเขาแม่โทรบอก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โทรไปพี่จิกคะหนูขอร้อง
แม่ก็ขอร้องหมูเหมือนกันว่าตอนนี้เขากำลังเล่นโบลิ่งอยู่เราจะไปโทรตอนนี้มันไม่ได้ต้องให้เขากลับมาก่อนรู้ไหม
มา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 
มันเป็นมารยาท
แม่
ไม่ได้ไม่ได้
โทรหาพี่จิกตอนนี้แล้วก็เอาเอาเอา
แม่
ทีกีการ์ดมาแล้วหนูจะเอาเอาอีเพจออกมา
มาไม่ อีแพด แล้วทำไมหนูไม่เอา อีแพด หนูมาเก็บไว้ห้องก่อนที่หนูจะไปกินข้าวคะหนูต้องรักษาของหนูรู้รู้ไหม
ตัวไหน
อีแพด มันเป็นของหนูใช่ไหมแล้วหนูเอาไปเล่นห้องพี่แอลใช่ไหมคะ อ่ะแม่แอลแล้ว อ่ะ เอาเอา มองหน้าแม่หน่อย มองหน้าแม่หน่อย แม่แม่เขาขอสบู่คืนนะคะแม่ จะจะให้ไปเอาเลยไหมคะสบู่อะค่ะ
เอา
อันเนี้ยเหรอที่เอามาง้อ
เอา
พี่หนูแดง
wait wait wait
ค่ะเขาบอกว่าจะเอาสบู่ไปง้อแม่ค่ะ
มันไม่ถึงกับ มันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นได้หรอกนะ
ช่วยไม่ได้เลยเหรอคะ
มัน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 เทียบอะไรกันไม่ได้กับความที่หนูอ่ะต้องเดินหาทั่วโรงแรมแล้วหนูต้องเป็นห่วงอ่ะ ต้องเป็นห่วงแบบ แบบขาดใจอ่ะ
ตอนนี้น้ำตาเต็มหน้าแล้วค่ะตอนนี้น้ำตาเต็มหน้าแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ตอนนี้น้ำตาตอนนี้น้ำตาเต็มตอนนี้น้ำตาเต็มหน้าแล้วโอ้โอ้
you ต้องโยน you ต้องโยนไปก่อน
เออ
โอ้โอ้โอ้ทิ้งสีแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ทิ้งสีแล้วค่ะ
ไปไหน
So she has to go first.
เอาไปที่มาดู
เอาเกิดอะไรขึ้นล่ะ
โยน
เสียใจเสียใจ
เอา
ร้องไห้ใหญ่เลย
เอาน้องลินเสียใจอะไรอ่ะ
เอาบอกพี่แพทริกสิ
โอ้โห
โอ้ยเมื่อกี้โยน
อุ้ยแม่แอลแอบยิ้มอย่ายิ้มนะห้ามยิ้มนะห้ามยิ้มแอลห้าม
ถ้าเกิด
แอลห้ามยิ้ม
พี่แดงฝากบอกเขาฝากบอกคนที่ชื่อเมษาด้วยนะว่าถ้าเกิดพาพามาเที่ยวแล้ว
Crying crying
crying นะแล้วร้องไห้นะ จะไม่ได้มาเที่ยวแล้ว
อ่า
เอาเอา
เอาเอา
ให้หยุดร้องเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะฮึบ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 
เครียดแล้วเครียดแล้ว
ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบไป หายละหายแล้วใช่ไหมพี่แอลหายยังพี่แพทริกพี่แอลหายหรือยังเอามาแล้วมาแล้ว
ถ้าเกิดไอเดีย มันจะไม่ได้มาเที่ยวแล้วต่อไปนี้ เดี๋ยวให้กลับไปเคลียร์แล้วกันพี่หนูแดง
โอเคโอเคเดี๋ยวกลับไปกลับไปเคลียร์นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่า หนูไม่มีอะไรแล้วหนูก็อาจจะกลับเลยอ่ะเดี๋ยวก็อยู่อยู่กันไปเองก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวหนูบินกลับคืนนี้เลยดีกว่า
โอ้ยใจเย็นๆ
เพราะว่าอยู่
แอลใจเย็นๆก่อนแอลใจเย็นๆก่อนไม่ร้องแล้วตอน
เพราะอยู่ไปอยู่ไปก็ไม่สบายใจอะพี่หนูแดงเข้าใจไหม
ตอนนี้ไม่ร้องแล้วแอลตอนนี้ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วอุ้ยไม่ร้องแล้วด้วยโอ้ยไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้ว